มื่อนี้ร้องบ่ได้ฟ้าวแห้ง มื่อนี้ฟ้าว เพลงหยังกระซังแม่นหัวหน้ากูร้องกูก็เครียดมื่อนี้ กูฟ้าวใจ ใจกูอยู่สารคามหมดเลยนี่ ไม่หยัง บ่แมนยากูป่วยกูจะไปเยี่ยมเล่า กราบสวัสดีครับพี่น้องครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำแฟนคลับแฟน เพลงของหมอลำเสียงวิหกที่มาชมไลฟ์สด อยู่ในขณะนี้ประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ให้กำลังแรงใจโดยดีตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หนึ่ง สอง สามจนว่าฮอดไลฟ์ที่ยี่สิบเก้านะครับพี่น้องก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีถือว่าอุปสรรคหลายอย่างเราก็ผ่านพ้นมาได้นะครับก็ขอบขอบขอบคุณพี่น้องนะครับทุกแรงใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับบัตรของท่านทุกใบ คือกำลังใจของเรานะครับบัตรทุกใบใจทุกดวงของท่านนะครับนำมาให้เฮา ได้มีแรงสู่ต่อนะครับศิลปินจะอยู่ได้ก็เพราะแฟนคลับแฟนเพลงแฟนเชียร์นะครับที่มีกำลังใจเฮ็ดงานต่อไปก็ย้อนแฟนเพลงนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่บ่ทิมบ่ป๋าทีมงานหมอลำเสียงวิหกนะครับพี่น้องบ่ทิมบ่ป๋าเฮากับบ่ทิมบ่ป๋าคือกันเบ้ยสเกลการเว้า การเว้าปั่นพิธีกรวะ ให้ไปเอกวิรศักดิ์นี่ตกงานเลยกันแพ้ได้เว้านะครับ นะครับเมื่อนี้ก็เว้าคือเขานะครับการเล่นตลกของเรามันเปลี่ยนทุกวัน แล้วแต่สิเปลี่ยนให้ผู้ใดออกเมื่อนี้คอยออกก้อนมือหน้ากับผู้นั้นผู้นี้ออกก้อนนะครับก็บอกเป็นอย่างเพราะว่าเราเปลี่ยน นะครับ กาขอขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณทุกคน นะครับที่เราให้ที่ยังให้กำลังแรงใจของเรานะครับ จับมือกันไว้ยังซี่ตลอดไปอย่าทิมกันนะครับมานะครับเพราะว่าเมื่อนี้ขอไม่ได้เล่นตลกน้ำมูขอรับบทเป็นพิธีกร นะครับ
มาแม่เฒ่าฮา
ไปใส่ดึงเอาคอยแน
ไป่ถอนเฉียวออกคือกูนี่แม่เด้อ ให้หลายอีสุดท้ายอยู่ใส่หลายแห่งผู้น้อยเบิ่งเอามันจูงเอามันในแห่งเฒ่า
เออเออเออไปรถมาเถ่าคือตายแม่มเถอะ
เฮ้ย
ถ้าเราเลือกเถ่าในเถ่าคือ
อีปอบ
มามา
คือ
จงไว้ถ้าไปอื้นเฒ่านี่เป็นอย่างอีปอบมั้ง
มาเพื่อนเพื่อนช่วงนี้
เอากระรับบทผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ย กูสมัครคักแทบุ เกิดมาบ่เคยแต่งผู้เฒ่าจักเทียย้อนเฮาบ่เคยเฒ่า
จน โอ้ย
มางวันนี้ให้กูเป็นผู้เฒ่าวันนี้แหม่
อ้าว
เฒ่าก็คือเฒ่าคักเฒ่าแน่เฒ่าได้เฒ่าดีเฒ่าจนว่าเห็นหงเห็นเฮียง
แม่นเจ้าบ่เฮ็ดมันก็คือเลยคำว่าเฒ่านี่
เอานี่ คือบ่ให้หมอกูคือผู้เฒ่าบ่เสียว
มันสิคือมาตะแม่มันใสเฮาบ่ได้เฒ่าโดยปกติเฮามาแต่งให้มันเฒ่า
แมนโยมันเป็นฝืนๆนะเฮ้ยเนาะ
แต่ว่าข่อยแต่งมือนี่ข่อยแต่งคือคือข่อยเฒ่าหลายจนเขียวข่อยวอง
<laughs> ห่าเนี่ยก็ไรเถ่าก็เถ่าโพดเถ่าโพด
กูนาย
แล้วว่าเจ้าของเขียววอยี่เลย
เอ้ย อีปอบมึงวองกับว่าวองทอกูผุนกูวองวองสองเหลี่ยมผุน
คุณ จักสิละพวกพวกแขวว่ามัน
เลี่ยนออกมาเล่นได้พ่อบุญ
กูละ
มาเบิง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 
สิมาอ้างว่าเจะของถอนแขวเองโดยสิเอามาอ้างหมูใส่กล้องวัดตี
เออ
ซุ่มกล้องไล่สดนี่กะจับเอาดีดีดอก
เออ
เสียใจนะคะของเธอแค่นั้นของฉันซ้ำพี่ค่ะ
จับใช่นะ
กูบ่ลอกดอกหัวนมกูจะลอกหัวแนวอื่นพุ่นจะบอก
กูว่าเข้าใจ
ว่าจู
ก็ยัง
อันใดแขวเขียนเล่นอันไหนแขวอีหลี
กูก็เงิดโยซุ่มนี่
เดี๋ยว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 
ธรรมดา
เมื่อนี้นี่พากูมาประกวดสารพัดหรือมาประกวดแขววอง
ธรรมดาละผู้เฒ่ามาพอกัน
ข่อยซูนแม่
เออ
ข่อยซูนแม่แถวมัน
เออ
ผู้เฒ่าพ่อกัน
น่ะบ่เอาอ่างแขวซะข่อยว่าแขวหักเนาะ
เอาขึ้น
ฮะ
ขึ้นมาพี่แม่ใหญ่ขึ้นมาพี่
เอากูมันก็ขึ้นยากสบัดนี้พี่น้องโอ้ยจังสิละ
ตายรถเถ่าหลายอีปอบมึง
เออเฒ่าไร
เอานางนาง
ตาย
ก็ขึ้น
นาง
กันทั้งคนตาย
ยากขึ้นแช่
โอ้ ย
มาค่อยๆขึ้นอีนี่
นั่งดีๆ
ค่อยๆขึ้นได้ละเต้นหีกี่ขั้วคำซะ เออจังสันได้ไหม
เฒ่ามาแล้วกันเนี่ยเหี่ยวหนังงานหูตาเสียก็บ่คือตาสร้าง
เออ
แม่นอยู่ดอก
เสียละชีวิตคนเฮาดีแล้วมันอยู่ฮอดเฒ่านั่นพยายามมันตายก่อนเฒ่าที่ห้าลังคน ห้าลังคนอยู่บ่ฮอดเฒ่าเด้ ตายก่อนนึงวะ เอา
พอมึงติดตายก่อน
เอาเว้าสู่ฟัง
เอาพี่ปอบไปหาดาลูกดาหลานไปทั่วไปเทียบ
เอามัดเบ้าแล้วมันแม่นตามาหาข่อยแหม พอกระเดือดร้อนตัว
เออ ให้อภัยเขาก่อนแขวสิฮักคือข่อยหัน
เว้าสู่ฟังว่าผู้ใดเฒ่าผู้ใดหนุ่มกันดอก
เท่ากระสร้างเท่ากูมักเล็กน้อยอยู่
เขาก็สร้างพี่ดอกอันนี้คือแม่ออกคุ้มวัด
ดี เออ ดี
สิบแปดสิบเก้ากูแห้งมากดี
ซุ่มซุ่มข่อยยุคุมวัด
คุ้มวัดตีนี่
จ้า
เออ
อันนั้นคุ้มไหนท่าน
เฮาอยู่คุมไหนเฮ้ยหมอ กูอยู่คุมบ้าคุมบอ
คุมโรงเรียน
เอาแมนติเฮาอยู่กลุ่มโรงเรียนติเทา
เออทำไม่ยตืมโลด
ตวนตวน ตวน
กูอยู่คุมโน้นจำปา
เอา เอากูอยู่กลุ่มไหนเกาะ
อยากแล้ว
เอา
กูกะหลงหน้าหลงหลังหานังเสียกูกะเรียนฮอดขี่จากของปุ่นเนาะ
หลงหน้าหลงหลังเลยก็ได้ คือจังซี กันผู้เฒ่ามาพอกันที่เอาสามซื้อกันสักวันเจ้าซื้อหยังก่อยาย
ฮะ
เจ้าซื้อหยังก่อ
โอ้ ซื้อแค่กี่ตัว
ผู้เฒ่าแม่มาซื้อสิ่ง
อีห่า มันเป็นซื้อตั้งแต่น้อยๆกูสิมาเปลี่ยนตอนเฒ่าจังไดล่ะ
โอ้พ่อแม่ตั้งให้แค่ที่
เออ จ้า
ซื้อคนตายผู้อื่นบ่อยากไปหยังจะมามาตั้ง
เอา คันกูตั้งกูก็ย่านตายเนาะ
เจ้าซื้อหยังไม่ไง
หันทาท่านี่มายังพันเต
ไม่หยังเยก
เอา กลัวมันมึงบอกอาราธนาศีลเนาะ
โอ้ยถ้าเท่าเนี่ยก็จะไม่เปลือกอ่ะ
โอ้ยอีห่า ทั้งเฒ่าทั้งหูบ่ดี
ถามซื้อไหม
ซื้อ
เออ
กูซื้อว่าหยุม
เชื่อหยุม
เออ
ไม่ไงหยุม
ไม่หยุม
คุ้ม คุ้มวัด
สมคุมวัดค่ะ
อันนี้ซื้อไม่ไงหยังก่อนนี่
แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด
โอ้ย
โอ้ย
เขาถามซื้อ
เขาถามซื้อไหม
หมายนึกว่าอ่านกินหนู
ว่าได้สิอ่านกินอยู่หั่น
อย่าว่าหนูอย่าว่าหนู โอ้ย
หนูซื้อตุน
ชื่อตุนเตะ
จ้า
อันนี้ชื่อตุน
หนูแม่มาเป็นตะหยาบแท้
ไม่ใช่เคชีไม่ใช่หยุมไม่ใช่ตุน
จำ
คุมวาด อันนี้ไม่ใช่หยังก่อนนี่
เจ้าค่ะ
โอ้ยแม่ยายดักแด้
ปาดเสียงมาเถ่าคักแน่แต่
จักจะเท่ามื้อนี่ละ
เป็นเป็นจะได้ขึ้นปีไม่น้ำเขาบ่เสียง
บ่ต้องเฮ็ดมึงกะเท่าดอกเอี้ยนนี่
เจ้าซื้อหยังจะได้ไหมไง
จง
ชื่อจงติ
บ่แม่นจงเมียพ่อใหญ่สมพรเด้นี่
จงไหน
บ่แม่นจงเสียบโขน
โอ้
บ่แม่นจงเมียพ่อใหญ่สมพร
จงไหนท่าน
จงเมียหัวหน้านก
โอ้นี่ตีจงเมียหัวหน้านกเอาไม่ไงสุดท้ายหมูได้ซื้อหยังท่าน
เออ เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ย
อีเทาอะ มึงซื้อหยัง
เจ้าแม่
ซื้อ
เออ
F
ฮะ
A
ออกแขวว่องมัด
มาออกหลายแถะ ซื้อข่อยอย่าง
อืม
F A I T O N G
เปะ ไฟ
ไฝทองค่ะ
ไฟทอง
แจ
โอ้คุณยายไฟ
จ้า
คุณยายไฝ
แจแจ
เออ
ได้ยินว่าเขียวงามขอเบิ้งเขียวนะคะ อีปอบเมื่อหอดมีหอดพระกระตูลิน
มึงอย่ามาหัวขวัญกูด้วยอีเขียววองกินน้ำรองหี
ธรรมดาผู้เฒ่ามาพอกันจะมีแนวให้เล่นแนวสนุกสนาน
กูศูนย์
อ้าว
แนวเล่นมวนมวน
แม่นหยังบัดนี้
จะเป็นการแข่งขันเล็กๆน้อยๆ
ไม่หยังหรอก
เรียกรอยยิ้มให้ผู้เฒ่า
เอา
มาพาหมูเมียเฮ็ดหยังไปทั่วไปเทียบแท้
ผลิตภัณฑ์ใหม่มาผลิตภัณฑ์ดีคอฟฟี่เห็นว่าดีคอฟฟี่
ดีโอโอโ
อ่ะ
ดีโกโก้ดีคอฟฟี่ฟ้าไลพัดฟ้าไลโกนี่ฟ้าไลพัดสำหรับผู้เฒ่าสายตาพอดี
อ
สายตาพอดีนี่เอาฟ้าไลพัดไปกิน
ยับมาเขาเขาจะพาเล่นเกม
เล่นเกมตี
คันเล่นเกมจะได้ดีคอฟฟี่ดีโกโก้ฟ้าไลพัดฟ้าไลโกไปกิน
เออ
เอาบัด
แล้วก็สิแข่งขันกัน
เออ
อ่าแข่งขันหัว ผู้ใดหัวชนะผู้นั้นได้ฟ้าไลพัดไปกิน
แข้งหัวอย่างเดียวนี่
แข่งหัวเราะ
สิว่าแข้งหัวเราะจังไดคนเฮาธรรมดามันสิหัวได้
เมียนอยู่ดอก
ยังว่า
ว่าเป็นแต่หัวอีหลีบ่หัวได้
ไร
อีหลี
เออ
กูสิบอกไว้ให้ได้อคันกูว่ากูสิหัวได้นี่ผัวกูเตะตกเฮี้ยนได้จังสิหัวได้
เออ
ช่างว่าไปเถอะ
เออ แมนอยู่ขนาดซีเรียสนี่มันหัวยากแท้เด้
นั่นแล้ว
อืม
เอา
อารมณ์
ไม่ไงแค่ที่อยู่ก้อนหมูหัวก้อนหมู
กูก้อนมูบ่
เออ
กูสิหัวแม่มจังไดบัด
เอาอีห่าเนี่ยมึงยืนให้หยังบัด
เอาผู้แรกเนาะ
หัวเด้
ครับ
หัว
เดี๋ยว
ไม่ยัง
ให้ข่อยช่างอารมณ์ขำเนี่ย
ต่างใช่ไหม
ช่างอารมณ์ขำดิ
เออเออ
<laughs> เฮ้ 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 เฮ้
หัวเมมยังมาสุกผู้นั้นผู้นี้
เนี่ย มันไปซ้ำ
ได้สองคะแนน
ที่ว่าให้จักซีนะเนาะ
ไม่หยุม
ปอบมันก็จังว่าอยากหัวเนาะ
จ๋า
ผู้ที่สองหัว
หัวสัวเขา
ต้องหัวติ
หัว
เท่าสัวเขาแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าอยู่
กูว่าในหัวบักฮา ต้องสั่งอารมณ์เป็นเจ้าของกันบ่
แล้วแต่มังหัน สร้างอารมณ์หัวไม่ได้สร้างอารมณ์เซ็ก
กูกับมาสั่งอารมณ์หัวไหม
อารมณ์หัวยังไปหาตากล้อง
กูมีอารมณ์กับไผกูกับหันไปทางนั้นแหละเนาะ
กูนายเด้
มึงว่ากูเฮ็ดดีบ่ ซูมเข้ามาคิว คิวซูมมา
อีปอบนี่ก็ได้เบิงเบิงเบิงนี่แล้วจ้าสีแล้วมันมักยุ่งกับผัวผู้อื่นจ้าสีแล้ว
ผู้ใดผัวไผ
ผัวกู
ไผ
เขายอมรับรักกูแล้ว
บักคิวเนี่ย
เออ
ผู้ใดมา
อีปอบเฮ้ยเป็นตาสร้างค่ะ
ผัวมึงมันเป็นรอดมึงจะเชียร์บ่
นอนสองเทีย
นอนสองเชียร์
เออ
นอนอยู่ใสนอนเล่นอยู่เปบ่
นอน เขานอนกับกูย่างกายเขา
โอ้ย อีห่านี่กูเลยอารมณ์เสียสับมาเลย มึงได้โยหนีเด้อ <laughs> พอไป
มึงเป็นอย่างอีก
ไอ้ ไม่อยากของมึง
มันต่ำกูไปแล้ว
แม่นมึงหัวมึงก็บ่ได้คะแนนขึ้นอีกหรอก มึงบ่ได้คะแนนขึ้นอีกหรอกแม่นมึงหัวนั่น
เอาว่าให้จักซีนะติ
นั่นเห็นบอก
มันกลายไปแล้ว
โอ้ยเสียใจ
เห็นบอมึงเสียกูไปบัดเดี๋ยวว่ากูหันหน้าไปหากูไม่อารมณ์กับผู้ใดกูก็หันหน้าไปหาเพื่อนของกูแล้วกูสิหัวใด
เอาแม่ยายตุน หัวบัน
เมียมึงเห็นแต่จะสิหัวใดบ้านี่ พอเป็นคนหัวยากแต่ได้เท่า
อืม
อารมณ์เสียแม่นบ่ล่ะที่หูจักว่าฉันกับน้องคิ้วคบกัน
แมนอยู่ เดี๋ยวเบิ้งหนาอีเป็นแต่อยากหัวก่อนนะ โอ้ยบ้าหัวแม่มันดอก เท่าไฟ เจ้ามีกระจกบ่เท่า
เอาอีปอบนี่ไม่ยากจากน้ำกูบัดที่นี่
เอากูยืมกระจกแน่
มึงกับกูมันอยู่คนละคุม
มันเลี้ยวหาผู้ใด เทียน
ฮะ เออคุมวัดกับคุมโรงเรียนกับอยู่ใกล้กันละสร้างสรรค์ซอยกันจะสู่ขีที่และถอดเถาพี่ปอบ
มึงเอา มึงเอาโทรศัพท์กูบ่
อีผีมึงเอ้ยหามึงได้คะแนนหลายก็กูนั่นดี
กูอยากยืมเขาจะซื้อนี่
มึงเอาโทรศัพท์มึงเอาโทรศัพท์กูบ่นี่
ไหนโอ้ปะต้องกูบ่ยืมก็ได้ดอกขีที่แล้วก็ได้ไฟ
เอ้ยนั่น
เออ
กูบ่ให้ยากน้ำดอก ไหน
นี่เห็นบ่ อีห่าเอ้ยหัวควรเจ้าของ
ว่าขวัญเจ้าของ
เดี๋ยว
จะไหนจะเล่นเกียวจะของมาดิแม่
ได้หนึ่งคะแนน
เอา คือได้หน่อยแท้
หัวเจ้าของ ไม่ใช่เด้
เออ
โอ้ย เสียงเป็นตาตายแต่เนาะ
แม่เฒ่า
ยังหอดปีหน้าบ่เนาะ
ตาเจ้าหัว
มึงบ่ต้องเฮ็ดประดันก็ได้ดอก
เป็นหยังคันว่ากันกูถือว่าคือผู้เฒ่ากูเป็นผู้เฒ่ายาก
อยู่ให้ฮอดปีใหม่กูไหวนะเด้อ
เอา
ไหว
ยาย
ฮะ
จะได้เครื่องคะแนน
ปอบหยุม
บ่เป็นปอบเขามันตีหานี่ก็ได้
ได้หน่อยก็คุยอีกบัดนี้เอา
เอาไม่ใช่จงเจ้าหัวเบิ้ง
ยับหนีนะกูหัวบ่คือโมแท้เด้
หัวมันอีจง
เอาอีหานี่มันสิตีละกาหัวปุตตี้
พร้อมไป
โอ้ย
ขันพร้อมแล้วกูสิหัว
หัวโลด
เอากูหัวจะได้กระช่างหัวปอดกูเปียง มึงอยากหยังน้ำกู
เอ้ย
เสียงก็ออกจากปากกู
คุมโรงเรียนบ่ถือกันแล้ว
ได้เครื่องคะแนน
นั่น
เครื่องคะแนน
เออ
คิ้วกูบ่ต้องบอกกูหัวก็ได้ดอก
ตัวกันก็
หัวดีๆ เออ
อีไผ
ปาดกินปากไหม
มัน
เจ้าคือว่าหัว
มัน
กูหัวแล้ว
หัวอยู่ใส่
นั่นดิ
มาหัวหน่อยแม่มึงแสบหลาย
โอ้
เอา
ย
หัวคนควนผู้ให้จะซื้อที่หัวหยังหลายแต่มันเปียงปากกู
กูมาจากตัวปากคุมโรงเรียนเนาะมึงว่าบ่นัว
กูประหยัดได้ยังนี่ตัวหัวหันน่ะได้จะคะแนนค่ะกรรมการ
ไม่ใช่ไฟสนะมู
เออ
เอาก็ว่าชนะว่าจังสัน
อู้หูอู้
ฮะ
แบบไหนนี่ค่ะ
ลักษณะมูเรามาเฮอใส่ซื้อๆกับแพ้แล้วเจ้า
อืม
เอา
เอาชี
กรรมการบ่
สมน้ำหน้า
หาแนวหัวแนวยิ้มให้ผู้เฒ่าซื้อดอกเห็น
ยุติธรรมตัวนี่
อืม
ผู้เฒ่ามาตุ่มห้อมกัน ก็จะคิดหาแนวเก่าๆอยากให้เล่น
ค่ะ
ไม่หยังล่ะบัน
แข่งสารพันกันซะเฮา
แม่มึงบัดนี่ป้าเถ่า
สารพัด
เออ
เท่าเด้
เออ
โอ้ยบ้านเกิดเมืองนอนบ้านเก่าบ้านแก่ข่อยนั่นแชมป์สารพัดโลกพระราชทานพุ่นเด้
เออ
แม่น่ะแล้วบ้านเจ้าบ้านข่อยก็เป็นสารพัดคือกันนั่นเด้
ทักอาจสามารถจะเก่งบ่แม่นติสารพัด
เก่งคักมันสารพัดนี่ล่ะ
เฮ้ยบ่สู่ทั้งมูตู่ดอกจะสุมาบอกอะไรซุ่มคุมโรงเรียนนั่นน่ะบ้านมูตู่เฮงบ่มีการแข่งอย่างจักอย่างจักแนวแพ้เบิดทุกอย่าง
เออ
เออนั่นแล้ว
คุ้มไผคุ้มมันเด้อสารพันคุ้มไผคุ้มมันทีมไผทีมมัน
เอาชนะมูตู่โลด ว่าอยู่ในสิแข่งสารพันตีละ
แมน ทีมไผที่มันเอาสารพันมาตัดสินบัดเนี่ย
อืม
ผู้ใดหัวพัฒนาเอาสารพันมาตัดสินเลยเออ
เอา ว่าไปเบิ้ง
มีก่อนของไผของมันบ่
เอาจังสี่ซะตัดสินโดยว่าถือกระดาษซะไปคะแนนจริงอ่ะมากี่กระดาษปันกัน
เอาเอาว่าสารพันก่อนไผก่อนมันคุมไผคุมมัน
ค่ะ
เออ
อันนี้แข้งเป็นคุ้มบอกค่ะ
แข้งเป็นคุ้มนี่แหละพูดเทละคนละคนไปนี่ละ
เท่าห้องมัสนาเขาเด้อเท่า
เอาลองเบิ่งผู้ใดผู้ใดจะเป็นผู้ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวไผสิเป็นหัวเสียง
ผู้ใดจะเป็นผู้ขึ้น
หนูค่ะ
เออเออแม่นอยู่เบื้องหน้าไปแต่ขึ้นเก่งอยู่
ขึ้นยังล่ะขึ้นยังล่ะ
เบื้องหน้าไปแต่ขึ้นเอาให้ไม่ใช่หลุมเป็นผู้ขึ้น
นาเป็นตะขึ้นนั่งลานเก่งอยู่
เอาเอาเอาลองเบิ่ง
กูว่าเป็นค้อนไว้ได้อีห่า
เอากับเมียค่อนไหวเนาะอีอี
เอาก่อนขึ้นตัวน้ำกันเนาะ
เออ
ไม่หยังอ่ะ
อันนี้คือหมาดข้อเด้อ
เนี่ยมึงจะมาทอดซ้ำนี่พวกข้าขี่กระเทอสีซ้ำใดวะ
ลมหนาวพัดมากินปันฝักสารพันเสียงวิหก
โอ้ย
โอ้ย
ขี่ขาขี่ข้อเขา
ขี่น้อยมุตุกะยอดต้นตัวกะที่ขึ้นสูงปานนั่น
เอาขึ้นสูงหลายกูเป็นโรคกลัวความสูงแล้วกูขึ้นเราก็จมอยู่
รถขี้ลงมาอีก
เรียกก็
มันก็ขึ้นได้สูงไอ้เหี้ยนี่
เอาเสียงกูอยู่ไปบักงิ้วพุ่นไหม
โอ้ยขี่กูก็หยอดนั่นตัว
เอาเสียงปกติธรรมดาให้หมู่ว่าน้ำได้ได้แม่เนาะเออ
ไม่ได้สันเด้อเท้า
เออ
ไม่ไงกลุ่มโรงเรียน
ไปบอกน้ำเขาก็เจอกันครับเขา
สุรับกูมาได้ได้สุรับกูมาได้สุระวังหัวสุโรดกูจะเจิดเกือบไปหนีเบิ้ง
บ่ต้องห่วงแชมป์โลกพระราชทาน
ลมหนาวพัดมาเปลี่ยนปันฟังสารพันเสียงวิหก
ประชา
ก่อนยิบ
โยกมาสาธุให้แฟนฟังมาสาธุให้แฟนฟัง
ตลกดังซื้อดักแดรุ่นคุณแม่แต่งโตการแต่งโตบ่เบิงสังขารอยู่มานานจังแม่นนานตายอยู่
มานานจังแม่นนานตาย
อีนี่เขาว่าให้มึง
ตากูละบานีคนที่สองเขาเอิ่นยายสือว่าไฟทองเม่นยองยายเป่าหาพร้อมก่อนยายวงอยู่ลำไปไปยากนำซุมผู้ใส่ไป
ยากนำซุ่มผู้สายอีที่สามเป็นตานายคนเข้าใจว่าเมียหัวหน้าเธอฝันไปนานาทุ่มใต้ว่าสุมหัวโปกทุ่มใต้ว่าสุมหัวโปก
ปาติโทยายหัวโลกสร้างยิ้มโยกมาประจานบัดเจ้าผู้ชายเต็มบ้านอีสมพานกินไก่วัดอีสมพานกินไก่วัด
กูบ่กินเรื่องไก่วัดกูกินอยู่โรงเรียนพุ่น
อีปอบมึงผู้ใดบอกผู้ใดสอนมึงสมพันธ์กินไก่วัดมาตะพอมึงใส่
กระสร้างแล้วเนาะกูแต่งกูเทสจังใดก็ได้ตัวก่อนนี่
แม่มึงเอ้ยแต่งว่ากูคักกูแน่เนาะ
มันมีอยู่ติสมพันธ์กินไก่วัด
มึงจะมาหัวด้วยบักแบก
อีหลีเนี่ย
เออ
กูบ่ได้กินกูบ่ได้กินอยู่วัดกูบ่ได้กินอยู่วัด
กินอยู่ใส่
อยู่โรงแรมเอาสิมีระดับแน่
คนต่อไปสิบอกชัดๆคนต่อไปสิบอกชัดๆพระเอกปากจัดนั่นชื่อเจตุนเสินให้มือหึงเฝ้าไปลดหุ่นเพราะว่าเจตุนมันกินบ่ขี่เพราะว่าอีตุนมันกินบ่ขี่
อีนี่มึงกินบ่ขี้อีหลีติ
ฮะ
มึงกินบ่ขี้อีหลีติ
อีปอบมึงห้ามเสียกูกับขี่บ่กิน
คนสุดท้ายถือเทขี่
เทที
เท่ที่
บ่เทขี่ดิ
เท่ที่
ผู้ได้จดแต่กูว่าเทขี่สัน
กู
พักไหนจดแต่กูว่าเท
เทขี่ก็ได้เทขี่นั่นแหละเท่ากับเท่าโพดโพด
เท่าเนาะเห็นขี่
เอิญกันไปโลด
คน สุดท้ายชื่อเทขี่อ้วนอีหลีขี่แล้วกินเบาหวานความดันโลกวินเดียวกะสินชื่อเสียงเลียงนามเดียวกะสินชื่อเสียงเลียงนาม
มี
มาว่าคักว่าเนี่ยแท้ตะลงน้ำวีหงมาหย่อยง
ให้ท่านฟัง
ขาด
ผู้เดียวตาโลกดังตายบ่ยังเหลือแต่สื่อตายบ่ยังเหลือแต่สื่อนั่นก็คือกำนันแพ้หัวหน้าวงขวัญใจแม่แม่เสียงเพลงแด่แด่แด่ขอเชิญแม่ยืนไว้อะไรขอเชิญแม่ยืนไว้อะไรขอเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งไว้อะไรแด่ผู้วายชนหนึ่งนาที
กำนันแพรซึ่งเป็นหัวหน้าวงขวัญใจแม่แม่ก็แล้วกันค่ะ
ว้ายว่ากูต้นนี่ไหมเอาทุว่ากูต้นนี่
มึงหัวต้องหัวจัก
ว่าผู้ใด
ไม่ได้ว่าตัว
ผู้ใดว่าผู้ใดจักเม็ด
เตี้ยพระท่านราติ
ก่อนนะก่อนเด้ล่ะ
ก่อนมันพาไป
กูก็ว่าอยู่แด่แด่แด่กูว่าเออนี่แหละสามัคคีกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันดีแล้วคอยมีเกมสารพัดมันกันเสมอกันคือเก่าไหม
มึงว่าเป็นตะกุมกับพ่อเจ้าเป็นก้อนทอลาบ่บ่มากว่าเป็นก้อน
ก้อนมันเป็นหยัง
มันคือขี่หมาอีนี่
มันสารพัดมันก็เสมอกันมันหาแนวตัดสินอยากเอาสิถ้าไปแต่ละทีมทรงตัวแทนมาเป่าลูกโป่งแข่งกัน
ว้ายเนี่ยเท่าเนี่ยสีชนะใครว่า
เออเออเออแมนอยู่
เป่าลูกโป่งแข่งกันผู้ใดแตกก้อนผู้นั้นชนะไปเลยเอา
เปียกจะมาหาของหวานไม่ผู้เฒ่ากินแข่งกันไปจังสัน
ไอ้บาหวานก็ตายก้อนกันตัว
เท่าไฟ
จ้า
ทางเจ้าหามาเลยเจ้าเสี่ยวผู้ใดมาแข่งครับ
บ่บ่ยากบ่ยากข่อยหูจักแล้วอีใจเง่าใจเกี้ยงอีใจเด็ดใจสปอร์ตนี่ไปมึง
จงอางไป
ว้าย
เป็นอย่างอีนี่
ให้กูบ่
เอ
มึงน่ะแล้ว
อ ไปโลด
ทางบุกกูกูเอาอีอันนี้ก็แล้วกันนี่ไปเท่าสู่เขาแค่ที่
เอากูตี
เออมึงไปสู่กับเขา
มึงก็มาไปซะสัน
บอกกูบ่มีเขียว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังไม่ยัง
เดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าขอต่อรองเลยค่ะ
ไม่ยัง
ต่อรองอีหยัง
เห็นครูต่อสู้แล้วคือสิบ่สมมาตรกันค่ะ
เอา
กระเบื้องปอดนี่นั่นก็ปอดหนูเนี่ยปอดหนูซ้ำหีหมดนี่ค่ะ
โอ้ยขึ้นมากะสัน
ให้บอกให้สูบ
เอา
เอาผู้ใดจะเป็นผู้เป้านั่น
ไปนะเจ้าเท่านี้เท่าแข็งแรง
เอาเอา
คอยว่าเจ้าซะเปียงเทา
เอาเข้าว่าจักสันหัน
คอยมีปัญหาเลี้ยงปอดมาตอนน้อยๆพุ่นตัว
โอ้ย
มันสิฟิว
เอา
ไม่ค่อยติ
เออ
โอ้ยกูอยากหัว
มันสิแพ้เขามันสิฟิว
จะทว่าแพ้จะว่าแพ้ค่อยขัดพ่อค่อยกับว่าอยากเห็นนี่เขาว่าแพ้
เออไป
อาจจะรู้ผู้ใดสิแข่งนี่
ไม่แน่จะเป็นผู้แข่ง
เมียแน่
ค่อยนี่ล่ะแม่ยายแค่ที่
เออข่อยนี่ล่ะเอาแข่งจังไหนลูกโป่งก็สีเดียวกัน
สีเดียวโยใส่ของกูสีชมพู
บ่ได้ดอกการแข่งขันมันต้องคนละสีเจ้าสีนี่
สีเดียวกันที่คือกันตัวเนาะ
บ่คือกันบ่คือกัน
สุยสะโกงใหญ่กู
จะโกงกันนะ
บ่โกงดอกบ่โกง
เห็นว่าเกิดรุ่นเดียวกันมาโกงกันมาย่อมแต่เป็นนักเรียนมึงก็โกงกูเช่นหนึ่งแล้ว
ผู้ใดแตกก่อนผู้ใดแตกก่อนผู้นั้นชนะ
อย่าเป่าเป่า
ให้กูนับก่อน
ได้ไหม
ให้กูนับก่อน
ถือไม้ไว้กันนะหมอ
เออ
เอามาเชียว
เอาได้ไหมไงเฮา
สู่เขาเด้อเฮ้ย
ไม่ยังนั่นไหวคู่ตี
ถ้าเป่าไหม
ลมมันจะได้ออกดี
อีนั่นมันเป่าคือมันอื่นล่มนะมันอ้วนแม่มันแถ่
เท่ามึงอย่าตดนะเท่า
เอานับหนึ่ง
เอา
สองสาม
เอาสู่เขาเท้าเอาเท้าเอาเอาดันเท้าเท้าเอา
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เอา
สู้สู้สู้เท้าสู้สู้เท้าสู้สู้สู้
ไป
ชัยโยไผสิมาสู่สาวคุมวัดนะ
เป่าเป่า
เอาเท้าดันเท้าเอาโอ้ยเท้าเอ้ย
เป่าแต่ก่อนกูมันก็มาแตก
เป่าก้อนเขาก็มาแตก
มันสิแตกจะได้มึงเอาแนวใดให้กูเป่า
ไม่
กูได้ยินเสียงปีปีมันเป็นหัวเดี๋ยวของกูนี่แม่สูจะจะมาเอาเปรียบกูปะนั้นมันดังปีปีอยู่นี่
ไม่ได้เอาเปรียบ
มันจะมาเอาเปรียบแม่มันหยัง
การแข่งขันมันต้องมีไหวพริบ
มีไหวพริบไหวพลาดที่หยังกันกูว่าแล้วลูกสีชมพูกูว่ากูมักสีชมพูเอาสีฝ่ายกูมันเอาเข็มจ่อไปตัวแล้ว
แม่ใหญ่เด้แพ้เราจะมาส่วนตีการแข่งขันมัน
ส่วนตี
การแข่งขันมันมีไผวิฟเข้าใจปะ
ไม่ไผวิบบ้านพ่อไหวพริบมันเป็นไหวพริบ
มันออกเขียวเหรอ
โอ้ยถ้าเพชรบาเพชรเวทลาเนี่ยขึ้นห้างบ่ได้นี่กูบัน
มาก
โอ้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 ย
โอ้ย
โอ้ยตาย
ตายซ่ากันจับซ่า
เออนี่แหละคือ
อันอันสรุปสรุป
สรุปผล
หนูชนะบอก
ทางนี้ชนะ
ชนะบ่สะอาดกับบ่อยากให้ชนะแล้ว
ชึงชึงปึ้งปึ้งชึงชึงชึงปึ้งปึ้ง
ไปยัง
พอมึงตายจิ
แม่สุดเมียไม่ตีคือจัง
ดีใจนะกุศนาคุม
มูตูฝากไว้ก้อนก็แล้วกัน
ฝากไว้โล
รับรองว่าสามใบเถาสามใบเถาจากมูตูนี่มือรุ่นมาแก่กันโลดกูบ่ยาน
กันรถมื้อนี้บ่ได้ย่านดอก
เออ
เอานี่คือความสนุกสนานจากทีมงานหมอลำเสียงวิหกขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้กำลังแรงใจ
สวัสดี
ทีมงานหมอลำเสียงวิหกนี่คือตลกเสียงวิหกมืออื่นจะหาเลี้ยงแนวมาเล่นให้พี่น้องให้เบิ่งอีกนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานเราขออนุญาตไปพักผ่อนกับขอบคุณและราตรีสวัสดิ์ครับ
เออ เดี๋ยวเออเดี๋ยวเบิ่งล่ะมื้ออื่นมันจะเล่นตลกผู้เฒ่าแล้วกูแต่งยากวะมึงสิพาไปใส่
ให้กูแต่งง่ายๆเนี่ย
เออ
เคที่มันสิไปสารคามมึงมึงหลอกมึงหลอกโซ่มันไว้เด้อ
เออมันฟ้าฟ้ามันเป็นฟ้าฟ้าทุกเทียมันฟ้าเฮาเรียนโดนก็นี่
มันคือยายโทรมา ยายโทรมาว่าบักโคลาป่วยต้องกลับสารคามด่วน
มันบ่ได้ป่วยมึงเปิดกล้องมึงเดี๋ยวนี้ก็ได้มึงติดกล้องไว้เงียบย้ายมึงแล้ว
บ่แม่นยายอยู่ศรีบุญเลี้ยงแต่ว่าบักโคลาอยู่สารคาม
บักโคราชแล่นไปตายสารคามมันอยู่กับยายยายหุงเขาวสู้มันกินอยู่ตลอด
สุดเถียงอยู่นี่เด้อตุกไปก่อนนะตุเฒ่า
กูเงือดไหลมึงนี่บ่ดีเด้เล่นอยู่เนี่ยเล่นอยู่ดีๆเปียคือต้องเฝ้าขนาดนี้
เป้าบางไหนก่อนเป้าบางไหน
เอ้าเฝ้าบ่เฝ้ามึงสิลงเวทีก่อนหมูสุเทียมึงลงหลังหมู
เออ
ก็เลยเป็นมาเพียบพร้อม
กูตีเป้าดิ
สุดเนี้ยนั่นน่ะเขาต้องเข้าก่อนมึงต้องยืนสุดท้ายหมูไหน
ตี
อันนี้มึงน้ำหนาหมูไปไล่ๆๆนะแม่มึงอยู่สารคามติเดี๋ยวนี้
สันดานนี่ไหมเนาะ
เงือดให้
แล้วก็เป็นอย่างงี้
เฝ้าครับเฝ้าเน่
แค่ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ไม่ยัง
แล้วไปบัน
หืม
มันกันแล้ว
อีตุนมึงก็ลงทุนเถอะว่ากันแล้วมึงก็เตะเขียวปลอมมาอยู่มึงก็ถอดเขียวออก
ปอบพวกนี้ไปหนีพวกนี้
เอาท่านั่นเบิ่งไหมเนี่ย
ท่าไหนอีปอบมึงหนีมึงจะไปใส่บอกเพชรไปใส่ว่าหนี
กูไปหานอนก่อนเด้อ
มึงมาปิดการแสดงเลย กูว่าเบามึงนี่เพราะว่าเขียวว่างเขียวว่างเมียมึงตีสันดานลงมาทางล่าง
จังสี่กะกล้าเอื้อนเขียวเนาะ
มึงสิเอิญเนี่ยบอกวินหมาตีปอบมึง
กูนายอะไรผู้ใดอยู่ออกต่อไป
ฮะ
ผู้ใดอยู่ออกต่อไป
จากกูกับบ่รู้คือกัน
ผู้ใดลองต่อไปหางเคียงมิตรหนาเต้นซื่อๆมีหนาทีเต้นผู้ใดโอ้ไม่ใช่พัชราเพชรลำครับพี่น้องครับผ่านพ้นกันไปครับกับทีมงานตลกครับคำพูดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะครับทีมงานตลกขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว
โอ้ยมาบอกขึ้นอันพิธีกรขายยาแต่ปอบมึงหนีเนี่ยนะไปสันดาน
ไม่ยังเพลงยังโอ้ย
มึงสรุปเมียสู้อย่างอยู่นี่หนีเด้อทอรอนะ ขอบคุณครับเล็กๆน้อยๆจากทีมงานศิลปินหมอลำเสียงวิหค ส่งมอบความสุขให้กับมิตรรักแฟนเพลงในค่ำคืนนี้ครับทีมตลกครับว่าจะเป็นแม่ไฟท้องย่องใยกำนันแพร่ จงอ่างห้างสอดแจงแล้วก็เคทีทับทิมกรอบแล้วก็เจ๊ตุนเขียงหมูเจหยุมหรือว่าบอสนุนะครับแล้วก็ แม่ดักแดดประถมมาเทิงศิลป์นะครับที่มามอบข้อมูลความซื่นฝากพี่ตอนน้องในค่ำคืนนี้กราบขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาจากพี่จากน้องสู้ขู่สู้คนกันแล้วกันครับ